ใช่เขาปลูกคาล่ำไว้ ข้าวนั้นลงดินไทยสันดอนพญาเวทม่อนหินเหตุนั้นใจจะด้านดอกวันไหวผู้อำนาจแวดล้อมประชาชนเจ้าล่างไหล ภาคกันลัดป่าไม่บากบันเพี้ยนขยันในหลายวันหลายขึ้นไปพ้นต่างคน เดียวต้องสนสนใหญ่ขั้นดอนนอนปลาพระราชาออกนาพระชาเตือเจ้านางตามป้ากันรับรวมทางลงใหญ่ไฟหวงประชาชนทั้งปวงมวลยิ่งที่เราหน่อยหนึ่งถึงเขาวงกวงวงกลคนได้เป็นบ่ลืมบ่เป็นศึกใหญ่ลำเป็นไฟเสียหน้าของพญาสนชัยแม่บุตรสนีเงามารับเอาข้าวดีสามีเอ้ยอย่ายานย้อนหยิบเต้าออกจากธรรมข้าวนี้ยาสุนัน
อย่ายานถอนถอน
เพิ่นมาเสียวเร็วไว้ไปหายาทั้งพระเวทบอซาถึงเต่าพ่อตน ดีใจหลายมากล้นสวมกอดจูปิดน้ำตาไหลลิ้นเลียดทำมีทางให้ส่วนว่าบุตรตาไทยทั้งสองหน้ากาใหม่เบิดหมูได้เห็นกันในพระวันดงดอนมวลนี้ทั้งห้อง จนผลพองสยองเก่าเป็นเล่าห้องโอไปก็ได้อาโอเห็นหน้าพอพญาพระราชาพ้นลานสลบลงมิตรนีในวงกฏคีรีป่านมาผีปาซาหน่วยบ่อซาฝูงบัวมนตีกาไปเส้นพระเวทขึ้นเมื่อบ้าน
เต้ามาโฮม มาแล้ว ปู่เอ๋ยย่าเอ๋ยอันนี้ปู่มาแล้ว
ข้าวนั้นผู้บาไทยสันดอนได้ตา
เอามาโฮมมาโฮม
มีว่าจ๋าบอกเขาเขานั้น
เอามาโฮม
เออมีว่าจ๋าบอกเขาเขานั้น ว่าผ่าหนึ่งนั้นมีลายสั่นว่าระประดับสีคือทางหางวายุรีว่าลงส่งเต็มราคาแพงพันตือสีแดงแก้มนุยมีไปเบิดตัวเต่าหอดมูปาประผู้ผ่านวิมานนุ่งมณียังก้อยพระองค์อ่าน เดินพระองค์กลับขึ้นบ้านสีพี่รองทีสิ่งใดดีประเสริฐตั้งในเรื่องดังบ่การ บริวารมือตือกระถูตือเทียมทอง บริวารมือตือกระถูตือเทียมทองไปเตือนพระราชากาประกมนุ่มนิ้วผู้เป็นเดียวเดียวฐานมาร้อน ตั้งเราให้สะอื้นตัวต้านทานบ่ขึ้น เงินเนินกองเสียงเอากายาก็เหลืองยาอานุซับมือสั่นไปที่ตุ้งไปนคร เดินไปบันเท่าหอนในยูสมกินเย็นเป็นพ่อใช้ไปดงหมู่ประทาในมาสน เดี๋ยวธนาเสื่อนกระตักทั้งสองเมื่อสมวยลา ก็ด้วยด้วยพระบาทพระคาถาวาตาวาสังกะลีเสสะเสรีสนะอุโกสมเด็จมหาราชเจ้าอุโกตุเมเจ้าทั้งสองจะได้เอาความใหม่เป็นเรื่องจะได้เอาดาวเรือนเป็น
แล้ววันนี้พระเวทถึงมือแล้ว มามามาโอ้ยดีเจอเด้เอาจัด ขบวนม้าขบวนช้างขอพร้อมบัดนี้พร้อม เซิ ญเพิ่นขึ้นสางบัด